เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน
ทิดสมปองสารภาพว่ารักปนัดดาตั้งแต่เป็นพระแอบเจ็บยามเธอรักชายอื่น ตายห่าแล้วทิดสมปองโดนจ้องจับ หลังบอกรักอยากกินตับพี่บุ๋มขา ยามเป็นพระแอบมีใจให้สีกา สารภาพแบบลันลาไม่คาใจ ปูแอดโกรธกระโดดเตะกูฟันหลุด สึกมาแล้วเหมือนพี่ยุทธอย่าสงสัย พระบวชมากิเลสหนางงอะไร เหมือนชาวบ้านมีหัวใจใช่แท่งปูน แหกตาดูเจสันยังบวชแล้วสึก สึกแล้วบวชทำยักยึกมึงดูนู่น คบแฟนสาวกี่คนแล้วแม่จำปูน แม่จำปาแม่ดอกคูณแม่จำปี กูกุมหัวเหมือนพี่ยุทธตรงไหนวะ อ๋อผมสั้นกูเอะอะปู่วิ่งหนี กลับมาก่อนมั่วแล้วปู่ดูดีๆ หากหลงรักหอมแม่ชีตีให้ตาย แต่สมปองเก็บเอาไว้ใต้กุฏิ กดความชอบมีสติเพราะไม่ใช่ สิ่งที่คิดที่รู้สึกต้องตัดใจ โสดาบันยังห่างไกลห่างสายตา เป็นแค่พระปุถุชนมีโกรธเกลียด พระนิพพานไม่ได้เฉียดนะคุณขา สึกไม่นานสารภาพจำนันจา ความสัตย์จริงเผยออกมาหน้าเวที กูก็ดูรายการสดยังหดหู่ พระรักโยมมีหลายคู่นะสมศรี โน่นพรายแก้วบวชอยู่วัดคิดไม่ดี เห็นวันทองโอ้น้องพี่งามวิไล จุดตัดสินถูกหรือผิดอยู่ที่จิต หากรู้ทันรู้ว่าผิดก็แก้ไข อสุภะเจริญเพ่งศพคนตาย ก็อาจแก้อาจดับไฟในกมล ไม่เคยล่วงเคยรุกล้ำทำผิดศีล ห่วงสีกาเห็นเครื่องบินก็ฉงน บินสูงแท้สวยสง่าต้องตาตน ปีนติดดินเรามันคนละวันเว มาบัดนี้มินิแล้วกำแพงกั้น เป็นมนุษย์เท่าเท่ากันนะคุณเพ่ บักรายการคุยแอปโชว์พาเกเร บักตัวดีบักพีเคขาประจำ ไปสืบเสาะหาหัวข้อไปต่อสาย หวังยอดพุ่งของได้ขายทำขำๆ ส่วนตัวกูหัวใจหล่นร้องเวรกรรม ทิดสมปองโดนตีนยำอย่างแน่นอน คนหมั่นไส้ถือปืนรบศพโอกาส บอกพลาดแล้วไม่ฉลาดสิ่งต้องซ่อน เหมือนชื่อจริงหรือเลิกเกิดอย่าปากบอน ศัตรูแช่งได้ขย้อนเศษตะปู ไม่ต้องพูดเล่าทุกอย่างไม่ต้องบอก ถือว่าพลาดอาจแพ้น็อกคู่ต่อสู้ อย่าหาทำอีกนะทิดไม่น่าดู แม้ไม่ผิดแต่ควรรู้ว่าไม่งาม สามสิบปีมีกิเลสบวชเพื่อละ เรื่องแบบนี้คนเอะอะอย่ามองข้าม คนที่เชียร์อาจละเหียเลิกติดตาม คนที่เกลียดทำลุกลามหยามทุกทาง กลอนตอนนี้เขียนด้วยความห่วงแสนห่วง แม้พี่บุ๋มยังเจ็บหน่วงกระโดดผาง เพราะตอนนั้นคิดว่าพระคงละวาง พระชอบโยมมองห่างๆไม่สร้างเวร พระน้องชายพุทธองค์รักเมียเก่า พุทธองค์เห็นนั่งเศร้าฉุดให้เห็น เหล่านางฟ้านางสวรรค์ใช่เบญเพ็ญ สวยออร่างามโดดเด่นกว่าเพ็ญจันทร์ พอกลับมาที่วัดวาก็ร้อนรุ่ม พระรักโยมไฟก็สุมนะทุกท่าน แต่สุดท้ายคนตำหนิก็ผลักดัน ฝึกเพลงยุทธบำเพ็ญผ่านด่านโลกี เรื่องพระสงฆ์อย่าไปหวังอะไรมาก ลูกชาวบ้านยังมีรักผิวชวี ใครตาสวยใครผมหอมเหล่านารี เปรียบดังมารใครรู้ดีจะหนีไกล แม้พี่บุ๋มจะหน้าหวานปานน้ำอ้อย ยิ้มตาหยีงามชดช้อยแสนสดใส แสนสง่าทั้งหนุ่มแก่มอบหัวใจ เพราะนี่คือนางสาวไทยใช่ไก่กา แต่หากจับเอ็กซเรย์เห็นกระดูก เหมือนกันหมดจะขนลุกนะคุณขา ไอ้ห้อยไอ้โหนหนังโบราณผ่านเวลา จะเหมือนบุ๋มปนัดดาตาไม่มี เพราะแผ่นภาพเอ็กซเรย์ถ่ายไม่ติด ภาพกระโหลกให้แง่คิดให้เห็นผี เหล่าสลิมเหล่าสามกลีบทุกชีวี เหมือนกระดูกฟันหลายซี่ผีในกาย ใครจะผิดติสมปองติไปเถิด ติให้หัวมึงระเบิดติให้ไหว ส่วนตัวกูเปลี่ยนข่าวแล้วไม่สนใจ ไปฟังเพลงที่ออกใหม่สีกลา สารภาพว่าฟังเพลงไม่รู้เรื่อง ฟังครึ่งเดียวก็ดับเครื่องอะไรหวา เพลงเกาหลีหรือโรงยิมปวดอุรา ดูชื่อเพลงนักกีฬามาร้องเพลง ไม่ใช่สิเป็นนักร้องเล่นกีฬา กูยืนงงขยี้ตาอยากร้องเอง ชุดคิงคองแบบครอปท็อปโผล่ในเพลง ใส่ยกทรงเหมือนอยากเบ่งซิกแพคโชว์ อันน้องหนังสีกลาหน้าตาสวย กรรมพันธุ์ช่วยอำนวยอยู่มากโข เสียอย่างเดียวโพสต์แปลกๆแม่ส้มโอ เรื่องการเมืองหนังเคยโง่โต้เสื้อแดง เผลอไปม็อบตอนยังเด็กสมองน้อย ขนรอยไหมอันหย่อยๆเพิ่งเริ่มแผลง ก้านสมองและรอยหยักเอียงตะแคง ไม่สมดุลจึงพูดแช่งเสื้อแดงตาย พ่อว่าไงลูกก็ต้องไปกับพ่อ หากอยากด่าให้ด่าพ่อทำฉิบหาย เมืองกวางจูทหารฆ่าผู้คนตาย เผด็จการอยู่ไม่ได้ไร้บัลลังก์ ทุนดูวานเพิ่งตายหาไปหมาดหมาด ไอ้นักฆ่าไอ้ปล้นชาติไอ้กระหัง กูเคยดูเรื่องแท็กซี่หนังแสนดัง จากเรื่องจริงสร้างเป็นหนังฟังดีๆ พระเอกหนังพาฝรั่งไปทำข่าว ขับรถไกลเจอเรื่องราวเจอหมวยตี นักศึกษามาชุมนุมจิตใจดี แล้วก็เพื่อนเหล่าแท็กซี่ที่กวางจู ให้ที่พักให้อาหารให้ที่ซ่อน ทำข่าวเสร็จต้องขับย้อนไปเป็นคู่ ร่วมเสี่ยงตายสองสหายคอยอุ้มชู ฝรั่งแผ่ข่าวกวางจูรู้ทั่วแดน อนุสรณ์ของนักสู้ยังอยู่นั่น อ้าวลูกหนังสมองตันไปยกแขน กราบเขาด้วยกวางจูไพรแบบแมนแมน ไปหากินยังดินแดนนอกเมืองไทย แล้วที่บอกว่าเข้าใจเรื่องราวผิด ยังเด็กอยู่ไม่ทันคิดไผเป็นไผ กูถามหน่อยใครเขียนบทตอบออกไป ฟังแล้วงงตอบเหมือนไม่ฉลาดเลย ยายไม่ตอบว่าตนเองนั้นทำผิด ยายไม่ตอบไปใกล้ชิดหนุนเขนย อยู่กลางม็อบนอนรอพ่อเท่จุงเบย พ่อด่าใครพ่อเยาะเย้ยพวกควายแดง สีกลาก็เอามือตบกระทืบ ด่าอีสานสมองทึบพ่อคอยแช่ง ว่าเสื้อแดงคนอีสานแค่แมลง พ่อหัวเราะตอนเสแดงโดนยิงตาย ส่วนอีม้าและอีเหมียวเปรี้ยวสุดๆ ฮาเหลือเกินเสรีตุ๊ดฮาฉิบหาย สีกลารู้เห็นหมดไม่ใช่ควาย ที่พูดมามันถูกไหมสีกลา หากไอ้ตู่เป็นฮิตเลอร์หมายเลขสอง เอาปืนจี้เข้ายึดครองขวัญผวา ยุคแดงเหลืองแต่ว่าแม่งสถาปนา ราชวงศ์จันโอชาว่าอย่างไร นักร้องสาวสังกัดทัพท่านฮิตเลอร์ ตายหาแล้วเสือกเสร่อทำตาใส บอกไม่รู้กอบอีป้อมคำจันไร ไม่รู้ไม่รู้ทำเฉยไฉบอกใฝ่ดี อีหารากสีกลาอีหน้าโง่ โตเป็นควายสามกลีบโหอีหน้าหมี โน่นเทพเทือกบักสนที่บนเวที ฆ่าคนตายกี่ชีวีอีระยำ หากญาติมึงได้ตายคาวัดปทุม มึงจะร้อนมึงจะรุ่งจะไม่ขำ กวางจูไพร่เขารอมึงมารับกรรม โน่นอานนท์อยู่ในถ้ำในตาราง มึงพูดสิว่าเกาหลีเป็นผีบ้า โล่รางวัลที่มอบมาใครสรรสร้าง บอกแม่งเลยว่าอานนท์เดินผิดทาง บอกแม่งเลยมึงจะล้างเมืองกวางจู ออกคอนเสิร์ตเตรียมรอตอบคำถามด้วยเพื่อนร่วมชาติไม่เคยช่วยเลยนะสู กวางจูไพรแดกหัวแน่กูรอดูเสือกหากินไปสิงสู่ไปผิดเมืองยายไม่ไปเกาหลีเหนืออีสานขวานท่านผู้นำเขาชอบห่านตัวเหลืองเหลืองหากผู้นำหัวใจวายอีประเทืองนั่งร้องไห้นั่งซึมเสื่องนั่งฟูมฟายกราบกราบกราบส่งผู้นำสู่ชั้นฟ้าครบรอบตายป้ายแผ่นหนาก็มีขายกอดรูปพ่อกอดรูปแม่ไม่ต้องอายทายาหมองแล้วร้องไห้ไหวทั้งเดือนไอ้สวไอ้สูงวัยโง่ซ้ำซากชวนสลิ่มมาแหกปากมาเป็นเพื่อนร้องเพลงกันชมคิงคองมาย้ำเตือนว่าคิงคองเป็นเหมือนเขื่อนภูมิพลว่าเหมือนเขื่อนสิริกิติ์มีน้ำมากน้ำพระทัยก็ไหลหลากออกมาด้นสุนทราภรณ์ยุคคุณยายวังน้ำวนเพลงเก่ากากเอาทุกคนร้องออกมาแม้แต่ปากของพวกกูมันจับแหกสันหลังกูแม่งกระแทกให้กราบหมาขาของกูมันจับเหยียดจับแหกตาในโรงหนังเขียนไว้ว่าจงลุกยืนขาดแค่เพียงมันสมองคุมไม่ได้กูยังคิดฉลาดร้ายไม่ชื่นมื่นใครรียมาเรียกร้องท้าลูกปืนมึงก็ยัดห้ามฝ่าฝืนพรบเลวระยำไหมนักร้องสีกลาอาจรับกรรมจากวาจาเหมือนปลาหมอพ่อทำกรรมลูกรอรับออกหน้าจอดังหรือดับคนเขารอดูต่อไป ไม่ต้องรีบเป็นดาวดับที่ลับแสงเพราะหากดังและกล้าแกร่งสว่างไสว เป็นดาวรุ่งพุ่งขึ้นเมนสกาวไกล จะได้ช่วยแถลงไขให้มวลชน โน่นพม่าแต่งเพลงมาช่วยสักท่อนเต้นเต้นเต้นนั่งพักก่อนกูชงนว่าหนุ่มหล่อในสามโลกไปทาคนชูสามนิ้วยายโดนปล้นสิทธิเสรีไปยืนหล่อในห้องขังนั่งคอนกรีตใช้ส้วมรวมคงหน้าซีดผิวเปลี่ยนสี ว่ายังไงสีกลาแม่คนดี เพื่อนร่วมโลกโดนปืนจี้ข้างบ้านตนเห็นว่าเก่งหลายภาษาขาขาวขาวแต่หัวใจดำหรือเปล่าเหมือนเส้นขนขนตาดำขนหัวลุกความน่าทนแถลงการแบบล้นล้นแบบเกินเกินกลอนตอนนี้มีสมปองมาเปิดไพ่รักพี่บุ๋มพระอะไรเหมือนคู่เจิ้นแอดโดดเตะเรียกคู่จิ้นแต่งซับเพลินกลอนกากกากชักเวอร์เว่นเกินเวลาพนมกรกราบลามิตรรักแฟนกลอนลงมาฟังฟังก่อนนอนจะหันษา ฟังตอนเช้าตอนตื่นนอนสุขอุรา ฟังตอนขี้หอมหนักหนากลอนพาเพลิน ฟังตอนฉันเสวยข้าวฟาดจนเรียบ ฟังตอนวิ่งตีนที่เหยียบราวเหาะเหิน ฟังในรถอยากบีบแตรกลอนยาวเกิน ทิดสมปองอย่ามัวเขินเดินเข้าไป รักก็บอกหากพรุ่งนี้เดินตกตึก ชอบก็บอกพ่อโคถึกแถลงไข ดูพวกผีที่อกหักนั่นปะไร บอกรักช้ารถชนตายกลายเป็นปม ตอนเป็นพระข่มตบะละทางโลก วอกแวกบ้างห้ามโกหกห้ามหลอกต้ม ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกคนก็ชม เรื่องอกหักเหมือนยาขมแค่เจ็บตัว มีข่าวด่วนทนายน้อยนอนป่วยหนัก คืออานนท์หลายคนทักว่าข่าวมั่ว อ้าวอีพวกข่าวเพิ่งออกกูเริ่มกลัว ติดโควิดเชื้อรอบตัวในตาราง ไม่ยอมให้ประกันตัวว่าจังสั้น ศาลพระภูมิอัศจรรย์คอยขัดขวาง แม่ฆ่าลูกนรินทร์รัตน์กูเท้าคาง เสือกปล่อยแม่งให้เดินกร่างกลับบ้านไป งงไหมมึงฆาตกรได้ประกัน ส่วนคนม็อบยื่นไม่ผ่านห้ามเคลื่อนไหว หรือว่ามึงกะขังลืมจนป่วยตาย ใส่ยาพิษเชื้อโรคร้ายหยองซินโดรม แล้วคิงคองก็หนีหน้าบินลัดฟ้า เล่นสกีแสนโออาแดกน้ำโสม ดวดแชมเปญวันละแสนบนยอดโดม มีข้าทาสเหล่านางโลมนวดฝ่าตีน เล่นกับหมาสามสิบตัวผัวคนเก่ง ส่วนพรรคกรีนก็เริ่มเซ็งอีผิดศีล บินเข้าออกอาจแพร่โรคจากเครื่องบิน ย้ายถาวรให้จบสิ้นบินทำไม ฝากติดตามซื้อข้าวสารอานนท์ด้วย แม่ทำขายอานนท์ป่วยอาจไม่ไหว คนเป็นแม่แต่ละคืนแสนยาวไกล หมอนเปียกน้ำที่รินไหลจากดวงตา เอาศีลห้าเข้ามาจับยามเข้าคุก ไม่ได้ผิดเจ็บและจุกแอบอิจฉา หมอวิสุทธิ์ฆ่าหันศพปล่อยออกมา ไปบวชพระหลายพรรษาแสนฮาเฮ ส่วนไอ้เสริมสาครราชราชชักโครก ตัดเนื้อแฟนแล้วโกหกให้หันเห ฉลาดล้ำแต่แกมโกงไอ้เกเร ซ่อนสิ่งของมันโยนเทบนเพดาน ปิดไม่นานสิบสามปีคดีหลุด ไอ้ศอกหมาไอ้ตีนครุฑไอ้หน้าด้าน สมควรตายตกตามกันไอ้เสียนมาร อภัยโทษอภัยหานผลงานใคร จบตอนทิดสมปองสารภาพว่าแอบรักปนัดดา
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี